เจอสองตัวนี้อีกแล้วค่ะ อย่าบอกนะว่าจะเห่าอ่ะ เห่าแล้วดูด้วยนะ ที่นี่มันที่ของใคร ไม่ใช่ที่ของตัวเองนะ โอ้ยยุงกัดค่ะทุกคน นี่น่าจะตัดขนไปแล้วนะ เนี่ยตัวเนี้ย สวัสดี เจอกันอีกแล้ว สบายดีไหม เอ้า มันหมุนไม่ได้นะเนี่ย เอ้า ตกใจเราอีก <laughs> เอามาคราวนี้ เออ เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เขาก็ไปเป็นคู่เนาะ ดูสิ น้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งไปด้วยกัน น้องหมาน่ารักดีนะ ไม่ใช่น้องหมาของเราหรอกค่ะ อาจจะเป็นที่ใกล้ๆกันนี่แหละ ไปแล้ว แต่ก็ยังมองอยู่ คิดว่าใช่คนเดิมหรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้ ใช่ไหม เออ ก็พูดไปเนาะ นู่นไปแล้ว ลงทุ่งไปแล้วค่ะ ไปแล้วรีบๆน้องหมาไปแล้ว คราวนี้ไม่เล่นกับเราเว้ย วิ่งมาเหมือนจะเข้ามาหานะตอนแรกอะ่ะ เออสงสัยจะยังไง ไม่อยากจะเล่นด้วยแล้วมั้ง ไปแล้ว กลางทุ่งนู้นคงจะมีอะไรแหละ ไม่ค่อยสนใจเราเลยคราวนี้ โอ้ยเมื่อยแล้วค่ะ เอียวตัวตามน้องหมา